มาดูอนาคตของคุณพิธากันหน่อยไหมคะ หลังจากที่ศาลเนี่ยได้มีการสั่งจำคุกคดีม็อบ ดูเหมือนว่าส่อจะกระทบเก้าอี้นายกหรือเปล่า โดย นักวิชาการค่ะ ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะ กับคำพิพากษาที่ได้มีการพิพากษากรณีของคุณพิธา เดี๋ยวพาไปดูกันที่รองศาสตราจารย์เจตโทนวนิกนะคะ อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียในฐานะอดีตที่ปรึกษากรท.บอกว่า จากคำวินิจขออภัยคำพิพากษาศาลแขวงปทุมวันเนี่ยนะคะในคดีแฟลชม็อบศาลเนี่ยสั่งจำคุก4 เดือนรอลงอาญา2 ปี แต่แกนนำก้าวไกลและคณะก้าวหน้านะคะต่อแกนนำก้าวไกลและคณะก้าวหน้าซึ่งจะส่งผลอันนี้คืออาจารย์เจตบอกนะจะส่งผลทำให้คุณพิธาในฐานะแคนดิเดตนายกของพรรคค่ะจะขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา160วงเล็บ7ซึ่งคุณสมบัติตามมาตรานี้เนี่ยอาจารย์เจตบอกว่ามีความเข้มข้นมากกว่ามาตรา98อีกนะคะซึ่งหากในกรณีนี้เมื่อคุณพิธาขีดเส้นใต้ตรงนี้นะ เมื่อคุณพิธาจะ ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี ก็จะมีการพิจารณาคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา160ทีนี้มาดูกันหน่อย รัฐธรรมนูญมาตรา160เขาระบุว่าอะไรหรือ ก็คือต้องคำพิพากษาให้จำคุกแม้คดียังไม่ถึงที่สุดด้วยนะคะทุกคน แม้จะมีการรอลงอาญาก็ตามด้วยนะ ทำให้เป็นรัฐมนตรีหรือเป็นนายกไม่ได้แล้วค่ะ ส่วน คุณธนาวัฒน์สังทองนะคะอดีตกรท.ก็บอกว่า จากคำพิพากษาของศาลแขวงปทุมวันเมื่อวานนี้ในเรื่องคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรีหรือแคนดิเดตนายกของคุณพิธาเนี่ยนะคะ เข้าข่ายรัฐธรรมนูญมาตรา160วงเล็บ7ซึ่งในอนาคต หากจะมีการโหวตนายกเชื่อว่าจะมีผู้ยื่นทั้งเรื่องคุณสมบัติกับกกต.เพื่อขอให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตีความในประเด็นดังกล่าว ทุกคนนึกภาพตามขนาดตอนกรณีการถือหุ้นสื่อ คืออันนั้นศาลรัฐธรรมนูญก็ยังไม่ได้วินิจฉัยเลยนะคะเรื่องก็แค่ยังคาอยู่โอ้โหยังเป็นปมปัญหาอย่างงู้นอย่างนี้ จน คือก็โหวตได้แหละเนาะแต่ก็โหวตไม่ผ่าน แต่อันนี้นี่ก็คือแบบ โอ้ลำบากอยู่เด้อแล้วมีคนยื่นแน่ๆจ้ะในขณะที่มีรายงานนะคะว่า ทีมกฎหมายของก้าวไกลเนี่ยเชื่อว่า จากคำพิพากษาของศาลเมื่อวานนี้จะไม่มีผล ต่อการเป็นแคนดิเดตนายกหรือการเข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีของคุณพิธาเนื่องจากตามรัฐธรรมนูญบังคับใช้กับผู้ที่ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีในขณะนั้น สมมุติแอนเป็นรัฐมนตรีสมมุติสูงมากสมมุติแอนเป็นรัฐมนตรีแล้วก็ถูกพิพากษา อันนี้คือแอนก็ต้องหลุดจากตำแหน่งรัฐมนตรีไปตามรัฐธรรมนูญนะคะ แต่ จะไม่เป็นผลต่อกรณีที่เราไม่ได้มีตำแหน่งใดๆแต่สังเกตไหมว่า อดีตกรททั้งสองท่านนะคะ คนหนึ่งเป็นอดีตที่ปรึกษากรทอีกคนหนึ่งเป็นอดีตกรทเนี่ย คือเขามองว่า เขามองไปถึงอนาคตอะ ว่าเมื่อเป็นแบบนี้แล้วอะคือคุณก็ไม่ได้แล้วนะคะ ซึ่ง รัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยนะคะ ในมาตรา 160 เนี่ยบัญญัติคุณสมบัติของรัฐมนตรีในวงเล็บ 7 ไม่เป็นผู้ต้องคำพิพากษาให้จำคุกแม้คดีนั้นจะยังไม่ถึงที่สุดหรือให้มีการรอการลงโทษเว้นแต่ในความผิดอันได้กระทำโดยประมาทความผิดลหุโทษหรือความผิดฐานหมิ่นประมาท เพราะฉะนั้นก็คงอยู่ที่การตีความแหละนะคะแต่ ถ้าเอาจากเหตุการณ์ในอดีตก็พูดได้ว่าลำบากอยู่เด้อ